โอ้โห
ได้โรงพยาบาลด้วย
มันดี
อามิโกะแล้ววะนะ
ด่าน น่ากลัวชิบหายผีล็อกด่านเนี่ย โคตรกลัวเลยผีล็อกด่าน
ต้องขึ้นเอ้ยเบล ขึ้นไปชั้นสองอะนะ
ผีล็อกกับผีอินดี้
เจอใครวะนะเจอออฟอะนะ
ไอ้ double gun ไอ้ double gun
ตัวอะไรวะ
เจอออฟไอ้ double gun เบล
แต่ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยขาดตะปูนะ
ไม่ตาม
ชั้นสองตรงกลางอะ
เอ้ยตามอยู่
ชี้จ้าชี้จ้าชี้เป้าจ้า ชี้กล่องจ้า โอ้ยเหนื่อย
ยังมุดไม่ได้ยังมุดไม่ได้
อะไรคือ double gun เอ้า
ชื่อมันไง
ชั้นหนึ่งพี่ก้องไปชั้นหนึ่งเลยพี่ก้องไปชั้นหนึ่งเลยเขาอยู่ชั้นสาม
ตัวอยู่ชั้นหนึ่ง
เขาคือใคร double gun
อ่ะเขาวนอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
แล้วที่เราเจอกันไง ใช่ปะ
เราไม่เคยเจอกัน
พี่ก่อนเจอ
เราเคยเจอแต่ช้างตกมัน
อะไรวะ
กูเป็นไรเดี๋ยววะนะ
พูดพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
ไม่ได้ stream มา2 วันพูดไปเรื่อยเลย
กูเป็นไร ทำงานเยอะเกินกูจะเป็นบ้าอยู่แล้วกูจะเป็นดำดงแล้วเนี่ย
มีน้ำนะ
<coughs> ไม่ไหว
มาตรง
มีน้ำ
แล้ว
สะพานมาตรงสะพาน
นะอยู่ตรงบันไดขึ้นชั้นสามตรงกลางอ่ะ
โอเคใช้ยันขึ้นชั้นใช้ยันพี่ก้องหลบ
แล้วใครวิ่งมา
มาสิมาตรงนี้สิ
ไปมาแล้วผีมาชั้นสอง
ทางขึ้นชั้นสาม
โอ้ โอ้ติดโอ้ย มันเข้าสองคนได้ไหมลิฟต์อ่ะ
กล้องมาลองมันมี warp นะอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ไม่มีวาร์ปมันไม่มีวาร์ปมันไม่มีวาร์ปมันวาร์ปไปแล้ว
อยู่กับภูมิ เฮ้ย เฮ้ย
ชี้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 
โดนเฮ้ย
ไป
ทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เดี๋ยวสวด
สวดเลยสวดเลยเล่นนะเล่นนะ
โอ้
มันจะมาอยู่แล้ว
กำลังโดดบันไดเลื่อนนะจ๊ะลองนะจ๊ะ
ฟังท่านหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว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 
โอ้ ยกำลังยิบทูบอยู่ขึ้นมาชั้นสามแล้วเด้อโมสูเด้อ มันตามเด้อมันตามเด้อ
ข้างล่างของครบแล้วมีตะปู
เดี๋ยวไปปักข้างล่าง
ตามเด้อโดดชั้นสองเด้อมันโดดตามเด้อ ขึ้นลิฟต์ได้บ่เด้อโอ้ย
มันมี warp มี warp
โอ้ย ตายแล้วเด้อตายแล้วเด้อ
ไปชั้นสองใช่ไหมน่ะ
ได้ผม
ผมตายผมเจ็บแสบเจ็บคัน
ให้มาช่วยให้มาช่วย
เจ็บแสบเจ็บคันสรุปจะเจ็บหรือจะคัน
พี่ตาอยู่ชั้นไหน
เฮ้ยผีมาผีมาหิมะหิมะหิมะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว ชุบยังชุบยัง
ไปดูไปเรื่อย
สวดคนนึงสวดคนนึงอย่าแย่งกันชุบอย่าแย่งกันชุบ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
สวดคนนึง
พ้นนวดซึ่งพ้นนวด
ไปแล้วขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ยันไว้
กูตายอีกรอบแน่เลย
ไอ้เหี้ยลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
เขาลง
สวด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 กลางสวดกลาง
ชั้นหนึ่ง
หายาก่อน
ไอ้ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาชั้นสองมาชั้นสอง
กูอยู่ชั้นสองนี่ว่า
พี่ก้องยาพี่ก้องอยู่ไหน
ไปไหนเนี่ย
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามอา
ผมอยู่ชั้นสอง
ไอ้เหี้ยวาร์ปมาผีวาร์ปมา
หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวทิ้ง
โอเคซิกาแลกเห็นละ
ต่อต่อต่อ
ยาไว้ เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่นั่นเหรอ
พออาแล้วก็ใช้ลิฟต์ได้นะ ลิฟต์ชั้นสอง
ไอ้ไม่ไล่นะไอ้เอาไล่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 มา
ผมไปเอายานะ
ได้ใช้ได้ใช้ได้โยมชั้นสองแล้วไปนี่มันนี้ ไปเย็นน้อง
โอ้โหทำไมมันได้ยาเยอะจังอ่ะโอ้
เย็นนมเย็นนม
ไปลงนี่ไปลงนี่ไป
เย็นนมเย็นนม
แค่ละ
ไปทำอะไรมาวะเนี่ย
ผีชั้นสองนะทุกแท่นชั้นสองนะ
ตามผมอยู่ตามผมอยู่
ผมสวดชั้นหนึ่งผมสวดชั้นหนึ่งผมซึ่งชั้นหนวด
นั่นเลย
มีการสตันมีการสตันมีการสตัน
หมวด
เดี๋ยวสวดชั้นสองฮะ
ขึ้นไปเล่นชั้นสามขึ้นไปชั้นสามนะผมมาชั้นสาม
ไอ้ผีไปชั้นหนึ่งผีไปชั้นหนึ่งผีไปชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
มาชั้นหนึ่งผีมาเอากูผีมาเอากู
คังตาลมัตตังทิวะสัพ
ขึ้นลิฟต์ได้ไหมขึ้นลิฟต์ได้มันมุดได้นี่หว่า
คสังวะ
ต้องปาเทียมใส่มันก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ใช้แล้วใช้ลิฟต์ได้ใช้ลิฟต์ได้
นะ
โอ้โห
ไม่ไหวใช้ลิฟต์ได้
กว่าจะ
อลวะสักขจะ
มันวาร์ปไปแล้วนี่
สาวุธัญญชมนัสสะ
รู้สึกตัวก็สายเกินไป
เอาตอนไหนวะ
อิเมทิวา
มาชั้นหนึ่งมาชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเอาเหี้ย
ผมเจ็บผมเจ็บ
ตะปูขาดนะ
ผีขึ้นชั้นสาม
มา
เดี๋ยวตะปูไปปัก
โอ้ยมันเห็นผมอ่ะ
แรมหยิบตะปูมาแล้วใช่ปะแรมหยิบตะปูแล้วใช่ปะ
เอาสวดไปสวดไปสวดไป
ไอ้ย มันเห็นกู กูตาย
กล้องอยู่ไหนกด
ตาย
F หน่อย
ชั้นสามชั้นสามแล้ว
ขึ้นชั้นสาม หน้าเคาน์เตอร์
มาข้างหลังทันป่ะนะ
มุด
โดด
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาไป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 
มียันปะเนี่ย
ชั้นสามมียันไอ้
มียัน
ยันชั้นสามมีนี่นะสายสิญจน์
ตีไอ้มาร์ครอตีไอ้มาร์ครอตีผีมาผีมาไอ้ผีไม่มาไม่มาผีไม่มาผีไม่มาระวัง
กลับกูกลับ
ตันเปล่าเปิดจนของตันก็จะได้แต่ยา
พุทธัง
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบยามันเพิ่มเยอะ โอ้โห
ไอ้นี่ไง
ไม่เอาผมแล้วไม่เอาผมแล้วเอาอยู่
ผีโหมผีโหโม
โอ้ยกำลังขึ้นชั้นสาม
ชั้นสามดูมียัน
หลังล็อบบี้มียันหลังล็อบบี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ชั้นสามหน้าเคาน์เตอร์ ไม่รอดละ
ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ยังเข้าตู้อยู่
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วยัง
มาร์ควางให้หน่อย บล็อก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 ปิดประตูแล้วปิดประตู
90% 90%
ไม่โดน
ตลปตังทิสวาสเปยคาปลายันติสักขสาวชิ
เออ
โอ้
โอ้
เองไม่ต้องไปเปิดตรงข้างหลังอะเมื่อกี้
มันบังแล้วแต่มันไม่อยู่อ่ะมันทะลุไปอ่ะ
กูไล่กี้กูไล่กี้
พองตัวดิพองตัวพองตัว
ลิฟต์ใช้ได้ปะลิฟต์ใช้ได้ปะ อ๋อลิฟต์ไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ลิฟต์ชั้นลิฟต์ใหญ่ไม่ได้
ยาอยู่ตรงไหนอะมียาปะ ใช้ไปแล้วไง
ไปละใช่ไปละ
โอ้โหมันเปิดก่อนแล้วมันเปิดก่อนมันเปิดก่อนแล้วเปิดก่อนแล้วกูจะตายแล้วด้วย
อยู่ชั้นสาม เปิดก่อนแล้วมาหน้าเคาน์เตอร์มาหน้าเคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์ชั้นสามพันสายสิญจน์แล้ว
หน้าเคาน์เตอร์ชั้น3พี่ก้อง อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อพี่ก้องอยู่ชั้น2พี่ก้องวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นบนมา
หน้าเคาน์เตอร์ชั้นสาม เอาอาร์ติดกู ชิบหายแล้ว
ไปเดี๋ยวบอกให้
ไปแล้ว
รถบรรลาไปแล้วทีนึง
เลย
ได้ปะ เออติดไปดิ
เออ
ไอ้ดู
ตามมัน
โอ้ยสตาร์ไม่ได้หมดกระโดดลงชั้นหนึ่งกระโดดลงชั้นสอง
โดดเลยโดดเลย
ยา stamina เอากูไม่หยิบไอ้เนี่ยทำไมมันไม่หยิบอ่ะไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
บอกไอ้กู
โอ้ยอย่ามากูจะตาย
อะไร ใจเย็น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หยิบลงมาเอาน้ำไม่ได้ลงมาเอาน้ำไม่ได้ลงมาเอาน้ำลงมา
กูอีกวันนี้ไงกูติดไข่วะเมื่อกี้แล้วผีมองกูด้วย
เข้ามาพี่เข้ามา
แม่ มึงจะให้กูใจเย็นยังไงล่ะแม่งมีดจ่อตูดกูอยู่เมื่อกี้ ฮะ
ช่วยด้วย
กำลังพันยันกำลังพันยันตรงนี้นะอันนี้พันยันอยู่พันยันอยู่เสร็จแล้ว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 
ออกเลย
โอ้พันยันตรงนี้มึงพันยันผิดที่
นี่นี่นี่ นี่ยันนี่ยัน
แล้วแล้วยัน
ของมันเป็นไงวะของ
ตี
โอ้ย
ไอ้กิน
ตายเหรอเออ
ตาย
เหนื่อย
กูไม่รู้กูจะช่วยใครแล้วไอ้เทนซี่กับไอ้ขวดไอ้ชิบหาย
ผีก็มีดจิ้มตูดกูอยู่อ่ะ
ไม่
ไม่รอฟัง
จังหวะเมื่อกี้โคตรสวย
แล้วก็ไปทำอะไรอยู่ตรงบันไดเลื่อน
แล้วผีมันก็คิดว่า
ไอ้
น่าจะกดตามพี่ขวดอยู่มั้ง
แล้วผีมันก็ไม่ตีด้วยนะ
เก็บไว้ตีพี่ขวดนะ
ถ้าตีคือเตะอะ
มันจะเอาผมมันจะเอา
แตกแบบ แตกไม่ได้เกิดอ่ะแตกเลยอ่ะ